อันยองสวัสดีค่ะทุกคนพบกับ JOON SAMONG คนเดิมเพิ่มเติมคือสวยไหม ทุกคนวันนี้นะคะจุนก็แบบว่าเอออยากจะทำคลิปเกี่ยวกับการกินเนาะนะคะมากินส้มตำด้วยกันแล้วร้านเนี่ยเป็นร้านโปรดนะคะเป็นร้านหนึ่งในสามในดวงใจที่เกิดมากินแล้วอร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะให้ดูนะคะวันนี้ชุดกินส้มตำของเรา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจุนก็จะออกจากบ้านนะคะไปซื้ออะไรวะส้มตำโอ๊ยลืมแมส ไปค่ะทุกคนออกจากบ้านนี่เลย ร้านก็คืออยู่ไกลมาก ตรงไหนรู้ไหมคะทุกคน <laughs> ไกลมาก
นะคะทุกคนได้มาแล้ว
ไอบอกแล้วว่าไกลมาก <laughs> นี่ทุกคนเราได้ผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ต้ม สั่งอะไรมานะคะว่าแถวบ้านก็คือไม่มีอะไรขายเลยนะจ๊ะ
โอเคทุกคนน้องจุนต้องมากับฝนตอนนี้ก็คือ ฝนตกหนักมากแล้วก็คือไงคะแสงคือแบบไม่ได้เลย นี่นะคะทุกคนอาหารของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็อันนี้เป็นออเดอร์ที่จุนสั่งนะคะอันนี้เป็นตำป่าเพิ่มหมูยอนะจะเป็น ต้มแซ่บนะคะที่แบบว่าเป็น the best ในใจนะคะทุกคนเป็นต้มแซ่บเห็ดรวมนะคะแล้วก็ผักสดลวกต่างๆนะคะมาเริ่มกินกันเลยจะกินส้มตำก็จะขาดน้ำพริกไม่ได้นะคะมีปัญหาในการเกิดโอ้ จะทำไงดีเนี่ย ว่าเปิดผิดฝั่งก็ว่าทำไมไม่ได้ ทุกคน อืม กินกันเลยนะคะตำป่าหมูยอเนาะอ่ะแล้วก็มีจีนด้วยนะโอเค ทุกคน แล้วก็ถั่วพลู ข้าวหนึ่งก่อน อันนี้กระเจี๊ยบทุกคนจุนชอบกินกระเจี๊ยบมาก แบบนุ่มๆลื่นๆมันแบบ หมูยอ แล้วก็คือในนั้นก็มีขนมจีนแล้วดิฉันก็เอาขนมจีนมาเพิ่มเอ๊ะ เนี่ย อือ แล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยหมูยออ่ะอร่อยค่ะทุกคนเพราะว่า มันไม่ใช่เป็นหมูยอที่มันเป็นแบบผสมแป้งอะไรเข้าใจไหมทุกคนอันนี้เป็นหมูยอแบบหมูยออะไรอย่างเงี้ย แบบมันก็จะมีความแบบ อืมเป็นเนื้อเนื้อหมูยอจริงๆมะเขือเทศ อืม อืม อืมเราจะซดน้ำปลาร้าก็คือไม่มีช้อน เพราะว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยคือ จนเอาเพื่อนมากินหรือว่าจนพาเพื่อนมากินอ่ะคือทุกคนก็จะคือจะชอบร้านนี้กันหมดเลยนะคะอ๋อ ร้านชื่อว่าตำนัวครัวเกินร้อยอะไรสักอย่างเดี๋ยวจูนจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะแล้วก็แบบไปดูเพจของเขาได้เนาะเออ อืม ผักโปรดเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือหากินยากมาก อืม ผักกูด คือถ้าอยู่บ้านคือชอบกินมากมันหาง่ายซื้อง่ายเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในเมืองอ่ะมันค่อนข้างที่จะหายากนะ แล้วก็นี่ผัก ผักอะไรว่าผักนะ อืม อยากจะถามว่าแบบ ในเนี่ยคนที่กำลังดูอยู่นะคะแบบว่าปกติน่ะกินผักสดหรือผักต้มกันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะอยากจะรู้ว่าแบบอยากเขาจะกินผักสดหรือว่าผักที่ต้มนะคะผักสดที่นี่คือยังไม่ได้ต้มเลยเนี่ยชอบกินผักที่มันต้มนะคะจะไม่ค่อยชอบกินผักที่มันสดเลยจะมีความแบบเหม็นเขียวหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เหม็นเขียวนะแต่หมายถึงว่ามันรู้สึกว่าแบบเป็นคนติดอะไรที่ทำกินเนี่ยมันต้องแบบผ่านการ ต้มให้มันสุกผ่านการทำให้มันสุกอะไรเงี้ยเออจะไม่ค่อยเป็นคนกินของดิบๆสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะมีผักที่แบบ กินสดๆได้เลยพวกกะหล่ำปลีใช่ไหมเออกะหล่ำปลีผักสลัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางประเภทที่แบบว่าเออเหมาะกับการกินแบบสดๆมากกว่าแต่ว่าโดยผักอื่นๆอ่ะถั่วพลูอะไรเงี้ยเออถั่วพลูบางคนอาจจะกินแบบสดๆแหละแต่ว่าจุนก็จะกินแบบต้มนะคะก็คือแบบว่าอร่อยแล้ว อ่ะแบบ รีบๆกินเหมือนกันนะเดี๋ยวมันจะคายแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อย อืม แล้วเวลามีมะนาวแบบนี้ใช่ไหมทุกคนที่เขาแถมมาในโคกอะคนที่เขาแถมมาในโคกอะคนอื่นก็ก็คือจะเอาบีบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่โดยจูนอะชอบทำแบบนั้นบางคนเอามากินแบบนี้เลยดูแบบ อืม สดชื่นอร่อยมันมันถึงเครื่องดีอะไรเงี้ย อืม มันตลกนะทุกคนส้มตำมันเป็นอะไรที่แบบว่า เครื่องมันจะเยอะใช่ไหมพริกถั่วมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ย แต่เอาจริงไหมพอเวลาคนกินจริงๆอ่ะเขาก็จะกินแต่เส้นมะละกอกินหมูยอกินถั่วแต่ว่ามะเขือเทศอ่ะไม่ค่อยเห็นเขากินกันนะเออแต่มันก็ขาดไม่ได้นะเวลาทำส้มตำ ตลกไหม กินแบบนี้ดีกว่ามันมันถึงเครื่องใช่ไหมเขาชอบกินกันแบบนี้ใช่ไหม โอเคต่อไปนะคะจะเป็นเมนูที่แบบว่าจุนภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะก็คือเมนูต้มแซ่บค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีต้มแซ่บหลายอย่างค่ะต้มแซ่บกระดูกอ่อนต้มแซ่บหมูต้มแซ่บไก่ แต่ว่าชอบสั่งเป็นต้มแซ่บเห็ดรวมนะคะเพราะว่าจุนเป็นคนชอบกินเห็ดเนาะ
อันนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีเป็นเห็ดหูหนูอันนี้เห็ดอะไรอ่ะไม่รู้อะเข็มทองนะจ๊ะเห็ดฟางปะ เออใช่
ตึ๊บ ตึ๊บอือหือ ผู้ชม วอร์มปากก่อนนะมันค่อนข้างที่จะใหญ่ ที่สุด เขาเรียกนะขนมจีน ยอ ประเทศไทยคือสุดจริงๆนะทุกคน ของกินอร่อยของกินครบรส อันนี้ใบโหระพาใบกะเพราอะไรสักอย่างทุกคน
แยกไม่ออกอะใบโหระพากับใบกะเพราอะ
เขากินเขาจะชอบเคี้ยวใช่ไหมแต่จุนชอบกินใบมันอร่อยมากเลย อืม ต้องหาอะไรมานั่งกินด้วยกันนะทุกคน เราชอบเมาท์มอย
คือส้มตำมันเป็นอาหารที่แบบว่าเรียกว่าหลักๆแทบจะเทียบเข้ากับเพราอะไรอย่างงี้ก็เลยว่าได้ใช่ไหมก็เลยอยากจะรู้ว่าแบบ เฮ้ยปกติอะทุกคนอะกินส้มตำกันมากน้อยแค่ไหนหมายถึงว่าแบบความถี่ความบ่อยในการกินอะไรเงี้ย จะมีเพื่อนจูนใช่ไหมโอเคนะขึ้นหน้ามาปั๊บนะคะก็คือนางอาจจะเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากนะคะแล้วก็ต้องต้องต้องสั่งแบบว่า ครบรสนะคะเขาเขากินประเภทที่แบบว่ากินเป็นแบบว่าอาหารแบบ เออสั่งอะไรไม่คิดไม่ออกก็คือสั่งกะเพราเป็นอาหารสิ้นคิดเป็นอาหารแบบเป็นภาพแรกที่ขึ้นมาใช่ไหมแต่นางก็จะเป็นพวกแบบ ส้มตำปูปลาร้ามาจ้ะเออก็คือกินบ่อยไม่ไหวนะกินบ่อยจนแบบตายคือถ้ามีเสียงถ้ามีปากเขาก็น่าจะแบบเรียกร้องว่าแบบหยุดก่อนไม่แข็งหยุดก่อนหยุดก่อนสาวหยุดก่อนคือฉันทำงานหนักมากเลยนะว่าแบบมันเค็มมันเป็นอาหารเค็มเลยทุกคนอืม
จริงๆจูนก็ชอบกินอาหารเค็มนะคะแต่ว่าพยายามลดเนาะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรคือต้องแบบต้องใส่พริกใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาเลย
เออก็คือแบบพยายามจะแบบว่าลดเนาะก็คือแบบบางแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงก็จะเติมไม่ไหนคนแต่ถ้าสมมติว่าแบบพอมันไปไหวไงอยากไม่อยากกินบ่อยมากไม่ใช่มันแบบไม่ใช่มันเบื่อนะคือมันไม่เบื่อแต่คือจูนเป็นคนที่แบบว่าไวต่อพวกเขาเรียกอะไรโซเดียมมากอะสมมติกินอันนี้เสร็จใช่ไหมก็คือแบบว่าพรุ่งนี้ก็คือจะบวมหรือตอนเย็นอีกสักชั่วโมงนึงก็คือจะบวมละน่าจะบวมตัวจะบวมละไม่ว่าไม่ใช่แค่แบบตามนะทุกคนหมายถึงว่าหมูกระทะเอยน้ำจิ้มที่มันแบบมีผสมของความเค็มมาม่าอะไรเอยเนี่ยทุกคนคือแบบเป็นคนบวมต่อความเค็มมากๆเลยมันจะแล้วมันเวลามันมันกินเสร็จมันจะดูขึ้นอืดอะเออ
เมื่อวานกินอะไร เมื่อวานก็คือกินส้มตำอืมเมื่อวานก็กินส้มตำขนมจีนกับเพื่อน
ทุกคนมีใครเป็นเหมือนจูนไหมก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป๊ปซี่ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรน้ำโค้กอะไรเอ่ยนะคะจูนก็จะเหมารวมว่าเป็นน้ำโค้กคนซีเรียสคือเขาจะแบบ ไม่ได้ไม่ได้โค้กก็คือโค้กเป๊ปซี่ก็คือเป๊ปซี่มันมีความรสชาติแตกต่างกันนะคะก็คือแบบว่าลิ้นเทศจัดๆเลยค่ะแต่สำหรับจูนก็คือแบบว่า
จริงๆอ่ะมันก็อาจจะรู้ถึงความแตกต่างมาเทียบกันเลยแต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียสในการขนาดนั้นคือมีอะไรเข้าจ้งเข้าปากได้ก็กินกรึบๆไปเลยนะคะก็คือว่าว่าไงนะว่างี้ว่างั้นไปนะมีความกินแบบไม่มีน้ำตาลนะ แต่ว่ากินชามุกเพิ่มหวานอะไรก็ไม่ไหวลองเล่นลองเล่นนะคะกินชามุกก็แบบว่าหวานน้อยนะทุกคนก็ว่ามีแค่จูนคนเดียวที่แบบว่าเรียกทุกอย่างเป็นน้ำโค้กเหมือนกัน
อืม อยากจะมีแค่หมูกินกรุบกรอบกรุบกรอบมากเลยอะทุกคน เราซื้อขนมมา คือจะเป็นขนม lover มากทุกคนชอบกินขนมมากคือสามารถไม่กินข้าวได้แต่ไม่สามารถกินขนมไม่ได้คือเป็นคนที่สามารถกินข้าว เอ้ยเป็นคนที่ไม่กินคนที่สามารถไม่กินข้าวได้แต่ไม่สามารถไม่กินขนมไม่ได้งง งงไหม ทีนี้งงเป็นคนชอบพูดอะไรงงอืม เป็นคนมีความสุขเวลาได้เคี้ยวอะไรอ่ะเป็นคนแบบ กินอะไรกรุบกรอบลื่นๆนุ่มๆกรุบๆเลยคือแบบ ชอบมากก่อน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบ แต่งหน้าสวยให้ตายไงนะทุกคนตอนกินก็คือเลอะเทอะเละเทะนะคะถ้าแบบว่าผู้หญิงแบบจูนี่แบบให้ดูนี่ไม่ใช่ให้ดูตอนแบบว่าต้องแต่งหน้าสวยหรือว่าตอนแต่งตอนหน้าสดนะให้ดูตอนกินข้าวจะแม่มุมมัมแบบ คือบางคนก็คือจะไม่เออคือบางคนก็คือจะชอบไม่ชอบมากๆนะแจ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบว่า ไม่กินไม่หุบปากแบบไม่ใช่แบบเนี้ย ไม่ใช่สไตล์นะอย่างจูนต้องกินแบบนี้ค่ะ อืม เราถูกสอนมาว่าแบบว่าการกินแบบเนี้ยมันไม่สุภาพมันไม่มุมมาม สำหรับจูนนะผู้ใหญ่แบบคนรักคนโตแบบคนสูงๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบเออสำรวมขึ้นมาหน่อยแต่ว่าแบบจูนรู้สึกว่าการกินข้าวแบบนี้มันแบบ มันหมายถึงว่าแบบมันอร่อยอ่ะเออมันหมายถึงว่าการมันอาหารที่ได้มาหรือว่าอาหารที่คนอื่นเขาทำหรือว่าอาหารที่เรากินมันอร่อย อืมซัดไปเลย ดิ้นเสียไปเลย ใครที่แบบว่ารำคาญในการเคี้ยวแบบนี้ก็แบบว่าขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ ไลฟ์สไตล์มากๆเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ มาพูดคุย เนาะใครที่แบบว่าชอบคลิปแนวๆนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จูนด้วยนะคะทุกคนดูกันแจ้งเตือนด้วยเนาะหรือว่าเมนูหน้าแบบจะทำอะไรกินหรือว่าจะมากินอะไรอีกนะคะทุกคนทุกคนสามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปกันได้เลยนะคะเดี๋ยวว่าจูนก็จะกูคือจูนอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้อันยัง